เอา เกือบเปิดฝั่งคนขับแล้ว มื้อนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็น
มื้อแรก
มื้อแบบทางการ
มื้อแรกที่ไม่ได้อยู่ในสนามบิน
มื้อ <laughs> มื้อแรกแบบทางการ
แบบมื้อแรกสนามบิน
อ่า
มีคนหิวมากตอนเกือบเที่ยงคืน
เรียกที่ไปนะฮะ
ทีแรกกะว่าจะเข้าโรงแรมแล้วพักแล้วก็นอนเลย แต่ด้วยความที่ขับรถมาแล้วเห็นร้านอ่ะ แล้วมันน่ากินมาก
ร้านแถวนี้มันปิดหมดเลย
ไป อันนี้เดี๋ยวเจ้าแม่จะพาเดินเที่ยว โอ้เนี่ย
关键要นี่ไงร้านย่าง
เออ มีย่างมีผัดมีผัดผัก ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตลาดอะไร <laughs> ก็คืออยู่โรงแรมแล้วก็ปักมา นี่คือคนปักแผนที่
ฮะ
ได้อยู่นะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะ
ผมว่าตลาดก็โอเคอยู่เนาะ
ใช่มีตลาดที่กินพอดีเลยเยี่ยมเลย
เออ อารมณ์แบบว่าเป็นชาวท้องถิ่น
ของถิ่นเลยนะ
อืม
กินอะไรก่อนหรือเราจะตัดไปเมืองเก่าหรือว่าอยากกินแถวนี้
กินแถวนี้แหละ
ไหนเราจะกินอะไร
เมืองเก่าเราจะไปพรุ่งนี้แล้วไงก็ เนี่ยไอ้ร้านไม้ย่างเออ
มันมันจะมีร้านเออ
เราจะนั่งตรงไหนเราไม่รู้ไงครับ
นี่ไหมตอนที่เราวิ่งวิ่งมาเมื่อกี้มันผ่านเส้นนี้นะเนี่ย
เธอจำอีเหลืองได้ป่ะปุ๊ก
ใช่ผ่านเส้นนี้แหละ
ฉันจำอีเหลืองได้อีเหลืองตรงซ้ายมืออะ
นี่นี่นี่ร้านเยอะแยะเนี่ย
ใช่พี่เส้นใหญ่
เจริญแล้วเขาเอาเรามาลงแถวนี้แล้วก็พอแล้ว
谁甘心就这样彼此无话也无牵？我们要互相亏欠，我们要藕断丝连。
ผักอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับสี่อย่าง
ได้หลี
แต่ก็เราไม่รู้ว่าเราสื่อสารกันแบบ
ไอ้ไปเล่าได้เดียงได้
ยังไงเข้าใจเปล่าก็อาศัยชี้เอาดังนั้นเมนูเราก็ชี้เอา
ก็ดาหลี
ปุ๊บ
ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
สุดยอดปะ
อันเดียว
จ้วงเลยนะ
อืมระวังก้างทะนุกระดูกมันจะไม่ค่อยมี ระวังอ๋อมันติดอยู่แค่เธอเอาเอานี้หน่อยทิชชู่ ขอบคุณค่ะแม่
ระวังเม็ดพริกไทยพริกไทยจีน
ไม่ใช่เม็ดพริกไทยนะ
ระวังก้างนิดหน่อย
นั่นคือ
แต่
ระวังเม็ดมา
เม็ดหม่าล่า
มันน่าจะมี
ล่านะ
อืมอร่อย
ชิ้นละอันนะก้าง แสดงว่ามีปุ๊กปุ๊ก
ซุป ซุปรสชาติอย่างนี้อร่อยไม่เค็มเค็ม
อืม
อันเนี้ย
แต่ปุ๊กอะ
สดได้เลย
อร่อย
แปลว่าปุ๊กก็กินเค็มไม่ได้เลยสนุกมาลงพวกเราแล้วตอนนี้
กลัวเม็ดนั้นอะ
โอ้ love love ปลาดีมาก
อืม
อันนี้คือแบบ
ปลา ปลานุ่มอ่ะ มา เขาไม่ทำแข็งไม่ทำมันนั่นไปเขาแบบ
เป็นคนไม่ค่อยกินต้มต้มกับปลาเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าอันเนี้ย
สุกปอกำลังนุ่ม เออว่าปุ๊กไอ้เม็ดนี่แม่งติดกับปลาจริงนะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าติดตอนซดน้ำนะ
ระวังระวังสนุก
อืม
อย่ากินเม็ดมันนะ
เชี่ยวมาก
ฉันนี่ซวยไปแล้วหนึ่งอยู่ในปากอยู่เลยนะ
มันดีอยู่
อร่อยมากครับทุกคนตัวต้มปลานี่คือแบบ ต้ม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 ปลานี่คือ โหให้ร้อยว่ะให้ร้อยคะแนนเต็มไม่หัก อร่อยจริง อันนี้ชอบผัด
ข้าวตรงนี้ดีเนาะ
ชอบผัดผัก
ผัดผักผักผัดผักอร่อยมาก
ตอนนี้รอหูหมู
อืมเราจะจานใหญ่แค่ไหน
ลองดู
กับ ผัดเนื้อ หม่าล่ามั้งประมาณนั้น ทุกคนครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเนื้อวัว เห็นรูปแล้วน่ากินมาก
อุ้ย เส้น
อ๋อมีเส้นด้วย
วิภา อ๋อฉันกินได้อยู่อย่าง
อ๋อ ไอ้นี่
โอ้
นั้นน่ะ
ไอ้ถั่วงอกถั่วงอก
ยโอ้โหหอมมาก แล้วก็คือหอมมากอันนี้ก็คือพริกหม่าล่าใครอยากไปโดนเข้านะครับทุกคน
อืม
บอกเลยว่า จบชีวิต ลิ้นชาไปตลอดชาติ
ทำไมมันเป็นน้ำมันนะ
เอาล่ะมื้อนี้
อืม
เราก็ยังได้ของไม่ครบ <laughs> แต่ว่า
ก็ยังไม่ครบอีก
มี มีนางมีมีนางสังหรณ์ว่า
อืม
จะได้ห่อครับ
คนไม่กินเนื้อแต่กินคนแรก
อ๋อจริงๆเราเราอาจจะฝากไว้ที่ร้านแล้วพรุ่งนี้เราเข้ามามาใหม่แล้วสั่งข้าว
ให้เขาอุ่นให้ไหม
<laughs> อิ่มไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งมื้อนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ เราก็ซัดกันเกือบเรียบอยู่นะ
ชื่อร้าน
เยอะนะ
ชื่อ
เยอะเลย เยอะมากแต่ละจานนะใครมาใครมาประเทศจีนนะครับเราจะสั่งกับข้าวกินนะ อย่าสั่งเยอะ สั่งมาจานสองจานแรกก่อนดูปริมาณก่อน ว่ามันโอเคไหมถ้าไม่โอเคค่อยสั่งเพิ่มแต่ว่า
เฮ้ยการโรงแรมชื่ออะไรนะ
เยอะมาก
เดี๋ยวฉันส่งชื่อภาษา
เดี๋ยวคืนนี้ไปขอขอตัวไปนอนก่อนเจอกันพรุ่งนี้สาวๆตอนนี้กำลังไปไหนกันครับ
กลับโรงแรมค่ะหนาว สอง
กำลังแฮกประตูอยู่นะครับผม
ไม่ใช่ช้า
อ่ามี
กดกดกดแล้วกดใหม่
ความคอนฟ lict กันเกิดขึ้นนะครับผม
ไม่ได้ เหมือนกัน
ในมันบอกด้านซ้ายไง
ซ้ายซ้ายจากข้างใน
เป็นไง ปั๊บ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 
ฮะ
แล้วพี่เทไม่ได้เก็บล้อหรอเมื่อกี้เนี่ย ก็เอาทิ้งไว้ที่นี่เหรอ
เอา
เออ
เอาเขาเอาทิ้งแล้วเหรอ
อืม วัน
ชื่อฟ้านชื่อฟ้าน
เออ
สี่คนผู้นอนดึกนะครับ
กดชั้นยังกดชั้นยัง
กดแล้วค่ะ
ขณะนี้เป็นเวลาตี ตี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 
อืม
ตีหนึ่งครึ่ง โอเคทุกคนวันนี้ก็คงพอแค่นี้กันพรุ่งนี้เจอกันนะเจ้าของทริปวันนี้พามาที่ไหนครับ
วันนี้เรา
เจ้าของทริปด้วยนะ
พามาคาเฟ่ถ่ายรูปบนหลังคานะคะ พามาดูกันเลย